สวัสดีครับทุกคนนะครับพบกับสง่านะครับวันนี้แนะนำอีกผลิตภัณฑ์นะครับของความนิยมมากๆเลยในเรื่องของการดูแลประทินผิวนะครับและยังทำอื่นๆได้อีกมากมาย ผลิตภัณฑ์วันนี้ชื่อว่า Grapefruit นะ Grapefruit ชื่อเขาบอกอยู่แล้วนะตัวนี้มีสารที่เรียกว่าดีเลโมนินสูงมาก เลโมนินส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้ในเรื่องราวของการนำไปผลิตภัณฑ์ไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ในเรื่องของการดูแลและประทินผิวนะครับแต่ถ้าเป็นของ doTERRA แบบนี้หยดน้ำมันหอมระเหย 100% นะครับทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลยนะครับนอกจากการประทินผิวได้แล้วนะครับวันนี้ถ้าพูดถึงเรื่องราวของการประทินผิวนะท่านสามารถนำไปผสมกับครีมบำรุงผิวของท่านนะครับมันทำให้ผิวเรากระจ่างใสไวขึ้นนะครับแต่ขออนุญาตแนะนำว่าในการใช้ในกลางวันนะขออนุญาตนะฮะงดใช้ตัวนี้ก่อนเพราะเขาอยู่ในกลุ่มของตระกูลซีตรัสนะเอามาดูแลประทินผิวในช่วงของ night แล้วกันนะครับส่วนของกลางคืนแล้วกันนะครับบำรุงผิวในช่วงกลางคืนนะครับโอเคทำอะไรได้อีก คุณสมบัติตรงนี้มีอีกหลายๆอย่างเลยนะฮะอันดับหนึ่งถ้าเราเรื่องของการสูดดมกลิ่นเราเลยครับความหอมสดชื่นแบบผิวส้มแบบน้ำมันหอมระเหยส้มเนี่ย หอมมากต้องบอกว่าหอมมากๆหอมละมุนกว่าเลมอน หอมละมุนกว่า wild orange นะครับตัวเนี้ยเลม Grapefruit นะโอเคมาพูดถึงคุณนิดหนึ่งในเรื่องของการนอกเหนือจากประทินผิวได้แล้วนะครับตัวนี้นะใครที่มองหาการลดน้ำหนัก ท่านสามารถหยดลงบนเครื่องดื่มหรืออาหารของท่านนะครับไปช่วยเร่งการเผาผลาญในระบบอาหารในร่างกายของพวกเราตลอดจนดีท็อกซ์ลำไส้ด้วยนะครับเนี่ยสุดยอดนะนอกเหนือจากการประทินผิวอย่างเดียวนะแค่สูดดมรับประทานได้ด้วยนะครับทำอะไรได้อีกฮะต้องบอกว่า ใครสุภาพสตรีมีเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับทรวงอกแล้วกันนะครับปัญหาน้ำนมน้อยนะหรือเรื่องราวของการ ดูแลคุณสมบัติของคุณในสุขภาพภายในแล้วกันนะครับเนี่ยดูแลได้เป็นอย่างดีเลยไม่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่ของมดลูกอะไรพวกนี้นะฮะแต่ถ้าเป็นสุภาพบุรุษผมต้องบอกเลยว่าดูแลเรื่องราวของการดูแลเสริมประสิทธิภาพนะครับโดยรวมแล้วกันนะครับสุภาพบุรุษนะใช้ได้นะครับต่อมาใครที่มีอาการติดน้ำตาล ใช้น้ำตาลหรือผสมอาหารในครั้งละเยอะลองหยดตัวนี้เข้าไปมันมีความหอมหวานอยู่ครับกลิ่นที่เราให้ทำให้เราหอมหวานนี่แหละ มันจะทำให้เราไม่ต้องไปเติมน้ำตาลหรือว่าหวานมากกลิ่นมันเป็นตัวนำทำให้หวานอยู่แล้ว เนี่ยหอมหวานจริงๆที่สำคัญ ใครที่ต้องการ ละลายเซลลูโลสในร่างกาย พวกคนที่มีสุภาพสตรีนะที่ผิวเวลาเราบีบเข้าไปมันเรียกว่าเป็นผิวส้มอ่ะนะเป็นเหมือนไขน้ำมันอยู่ใต้ผิวหนังเยอะๆน่ะถ้าสามารถตัวนี้ทาถูนวดประโลมผิวได้นะครับตัวนี้จะเข้าไปละลาย เขาเรียกว่าเซลลูโลสใต้ผิวหนังให้ละลายไปทำให้เราสามารถลด shape ของเราได้ด้วยลดหุ่นแล้วกันนะลด shape เข้าไปอันสุดท้ายแนะนำตัวนี้มันดูแลเรื่องราวของระบบไต นะนี่เป็นต่อมไร้ท่อหมดเลยนะครับตัวนี้แหละ Essential Oil ที่ชื่อว่า Grapefruit นี่แหละเข้าไปช่วยเสริมระบบการทำงานไปดีท็อกระบบไตครับนะไปดีท็อกระบบน้ำเหลืองครับ ทำยังไงดีเอ่ยผสมน้ำดื่มผสมน้ำอุ่นผสมเครื่องดื่มดื่มได้เลยสามารถทาฝ่าเท้านะครับตัวนี้เข้าไปดูแลบำบัดสุขภาพของเรานะครับนี่คือ Grapefruit เอาหลังมาเจาะลึกกันนะว่ามีคุณสมบัติอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ยผมสง่าชอบใช้งานแบบนี้ปั๊บเนี่ยเอาแค่สัมผัสนิดเดียวนะสง่ายังไม่ได้หยดเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเอาแค่สัมผัสแตะข้างบนฝ่ามือเนี่ยแล้วก็สูดดมเข้าไปนะ Grapefruit มันหอมสดชื่นอ่ะชัดเจนอ่ะ อยากให้ได้ลองนะครับลองเท่านั้นถึงจะรู้นะใครที่ทักสง่ามาสง่าแจกตัวทดลองให้ด้วยนะที่ได้รับชมคลิปนี้จากเพื่อนๆนะครับก็ทักเพื่อนไปเลยเฮ้ยอยากทดลองกลิ่นเนี้ยขอหน่อยนะอยากทดลองบอกเลยนะครับว่าจะติดใจใช้งานอย่างต่อเนื่องแน่นอนนะครับวันนี้ไปก่อนนะกับผลิตภัณฑ์ doTERRA Grapefruit นะครับโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ